ได้เต็มแล้วก็เปิดใส่ขวด สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ สวัสดีวันฝนตก <laughs> ฝนตกยายมาทำอะไร กางร่มมาทำอะไรเพื่อนๆ จะพา FC ไปเก็บองุ่น ไปทำน้ำผลไม้เนาะ มันไปไหนไม่ได้ ฝนตก ฝนตกก็ต้องทำ เวลามีน้อยแล้วเนาะเพื่อนๆ รอไม่ได้เนาะ คือไปทำเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปทำน้ำผลไม้ในบ้าน เมื่อวานก็ไปเก็บแอปเปิลแล้ว อยากจะเอาเสื้อกันฝน ก็มันอยู่ในบ้าน อันนี้มันก็กันอยู่นะ แต่ว่ามันบาง ได้เต็มละ ลูกใหญ่ๆหวานๆ เหลือแต่ต้นนี้กับสีม่วง สีดำ เพียบเลย อย่าไปเก็บสีม่วง ผสมกัน นี่ ร่วงใส่ครุเลย อันนี้ตัดให้ดูเฉยๆ ยายจะทำสัก 2รอบ หรือ3รอบนี่แหละดูก่อน ไม่รู้ว่าขวดมันมีเยอะแค่ไหน ยายต้องไปดูขวดก่อน เพราะว่า ปกติยายจะ เอาขวด ไปแลกน้ำแอปเปิลปีนี้ไม่ได้ไปแลกน้ำแอปเปิลกันเลย ยายจะมาทำน้ำองุ่น เนอะ แฟนยายไม่ไปแลก มันไม่คุ้ม วันนี้ฝนตกทั้งวัน เห็ดจะออกอีกไหมเนี่ย <laughs> คิดถึงจะไปเก็บเห็ดจะกลับบ้านอยู่แล้ว <laughs> จะกลับบ้านอยู่แล้ว ยังจะคิดถึงป่าเห็ดอีก <laughs> มันตกแบบมันไม่ อันนี้มันไม่ค่อยแรงยายก็รีบมา เมื่อกี้มันตกแรงนะ มันร่วงลงไป ยายว่าจะไปคั้นแบบสดๆด้วยแบบ นึ่งด้วย แต่แบบสดๆเราต้องแช่แข็งเนาะ แบบสดๆมันอยู่ไม่ได้ แต่แบบนึ่งนี่ มันเอาไว้ข้างนอกได้ เป็นปีๆไม่เสีย แต่แบบนึ่งแบบสดๆมันก็อร่อยดีเนาะ โอ้ยดูเก็บแป๊บเดียว เก็บแต่ตรงนี้ก็จะได้เต็ม ยายจะไปทำผสมกับสีขาว ไอ้ องุ่นเขียวน่ะ อันนี้มันก็ไม่นั่นหรอกน้ำมันก็ ใสๆนั่นแหละ มันดำแต่ ลูก นี่ยายจะเอาอีกกระป๋องหนึ่ง ว่าจะเอาบันไดปีนเก็บไม่เอาดีกว่า เอาเตี้ยๆนี่แหละ เดี๋ยวชุดหลังค่อยเอาบันไดเนาะ แถวนี้ยังไม่เอาก่อน เอาไว้ทำคลิป เอาไว้ไลฟ์สด <laughs> เตี้ยๆแถวนู้นเอาไว้ไลฟ์สด ไม่ขึ้นหรอก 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 โอ้โห นี่นะคะองุ่นโอ้แถวๆนี้ลูกอ้วนๆเบ้อเร่อเบ้อเร่อเลย ยายตัดเอาแต่พวงไม่สวยไม่สวย สวยๆเอาไว้แจก ตัดแต่พวงอย่างนี้อย่างเงี้ย นี่3กระป๋อง ยังไม่มีร่องรอยของการตัดเลย <laughs> ยังไม่มีร่องรอยของการตัดองุ่นเลยค่ะเพื่อนๆ ยังไม่มีร่องรอยของการตัดองุ่นเลย <laughs> เห็นปะ องุ่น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 ดูวอลนัท ง้อเขาอีกแล้ว อุตส่าห์แบ่งให้ บอกเอาแต่ยังไม่มาเอาสักทีหนึ่ง ง้อเขาอีกแล้ว ยายว่าจะไปเก็บอีกไม่เก็บแล้ว หวานนะ แต่มันหวานไม่หมดพวงอ่ะเพื่อนๆ เพราะแดดมันขาดแดดแล้ว แต่ถ้าเก็บกินตรงโน้นทีตรงนี้ทีโอ้สุดยอด นี่แบบนี้สวย อันนี้ต้นนี้ว่าจะตัดต้นนี้จะตัดทิ้งแล้วเนี่ย ไม่อร่อย ตอนซื้อว่าเป็นสีม่วง พอมาปลูกเป็นสีเขียว แถมมันลูกเยอะ แล้วมันเจอฝนแล้วมันจะแตกแล้วก็จะเน่า แล้วลูกมันก็นิ่มๆ นิ่มๆยังไงไม่รู้ รสชาติไม่อร่อยเลย ถอนทิ้งซะเลย เห็นไหม เนี่ยมันทั้งนั้นเลยเนี่ย พอตกนิดเดียวฝนตกเจอฝนแตกเน่า ดูก่อนปีต่อไปเอาพันธุ์อื่นมาปลูกดีกว่า เสียดายพื้นที่ ไป เดี๋ยวจะไปทำน้ำองุ่นแล้ว เดี๋ยวเก็บอีกรอบนึง ที่เหลือก็เอาไว้กิน นี่นะคะ มานายใหญ่ก็จะทำการล้าง จะใส่นึ่งทางนี้เลยแหละเพื่อนๆเนาะ นี่ หวานแล้วเพื่อนๆ มีคนถามยายว่าขาวๆ อันนี้มันคืออะไร มันเป็นอย่างนี้ของมันนะเพื่อนๆ ยายก็บอกไม่ถูกว่ามันคืออะไร องุ่นบ้านยายไม่ได้ฉีดยานะคะ มันขาวๆเนี่ย ธรรมชาติของมันแบบนี้ละมั้ง แต่อันนี้ไม่มี หรือว่ามี มีอยู่นะ โอ้ย แดดมาออกตอนเย็น นี่นะคะเพื่อนๆ ยายจะเอาอันนี้กดเข้าไป คือยายอยากได้น้ำสด นี่ น้ำสดๆนะคะ อันนี้ต้องเอาไปแช่แข็งไว้ อันนี้น้ำองุ่นสดๆเลย แต่ยายกดก็กดไม่หมดหรอกเหลืออีกเยอะนี่ ทีนี้ อันนี้ยายจะเอาไปนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาองุ่นมาเติมอีก เหลืออีกเยอะนี่ มันไม่ได้กดเอาหมดหรอก เนาะ เดี๋ยวเอามาเติมอีกแล้วก็จะนึ่ง อันนี้จะนึ่ง น้ำสดๆเลยอันนี้ ต้องแช่แข็งส่วนน้ำนึ่งใส่ขวดไว้ไม่เป็นไร นี่นะคะ ทีนี้ยายก็จะมาเปิดไฟนึ่งนะคะ อันนี้แล้วแต่เราถ้าชอบหวานก็ใส่น้ำตาลไปอีก เนาะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยนึง แล้วก็เวลาดื่มต้องมาผสมน้ำอีกนะคะ เพราะมันเข้มข้น มันเป็นน้ำองุ่นอย่างเดียวเลย เหมือนอันนี้เนี่ย อันนี้ไม่ได้ใส่น้ำตาลก็หวานแล้วเนี่ย ต้องผสมน้ำอีก องุ่นเรามันหวานเนาะ นะคะ น้ำองุ่นสดๆยาย ได้อยู่ประมาณ5ลิตรนะคะ แต่ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวทำอีก เนี่ยอันนี้องุ่นออกไอ้สีดำเนาะ นี่อันนี้สีเขียว เนาะ อันนี้ก็นึ่งเริ่มได้แล้วนะคะ ค่อยมาดูกัน นี่อันนี้ที่ยายกดออกไปแล้ว แต่น้ำมันยังเหลือเพียบ อันโน้นยัง อันนี้ก็เตรียมขวด ต้มน้ำร้อนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนั้นหมดก็จะนึ่งอันนี้ต่อ นะคะ ทีนี้ก็ได้เวลาเปิดใส่ขวดแล้วนะคะ ได้เต็มแล้วก็เปิดใส่ขวด ขวดต้องให้ร้อนนะคะ ขวดก่อนที่จะเปิดอันนี้ใส่ต้องให้ขวดร้อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าขวดไม่ร้อนมันจะแตก นี่ ก็ปิดฝาไว้ อยู่ได้เป็นปีๆเลยนะคะ ไม่เสีย เสร็จเรียบร้อยเพื่อนๆ จะ 1 ทุ่มแล้วนะคะ นี่ ก็ได้อยู่ประมาณ 1 2 4 6 ได้น้ำนึ่ง 7 ลิตร 7 ลิตรกว่าแหละ อยู่ในนี้ด้วย ยายปล่อยให้มันหยดลง เดี๋ยวค่อยเอาไว้เรากิน เอาไว้กินเนาะ ไม่ใส่ขวดแล้ว เนี่ย ได้น้ำนี้ 7 ลิตร อันนู้นก็น่าประมาณ 5-6 ลิตรนะ น้ำสด ส่วนอันนี้มันเก็บไว้ได้เป็นปีๆนะ ส่วนอันนี้ก็ได้เป็นปีเหมือนกัน แต่เราต้องแช่แข็งเนาะ นี่อันนี้ได้ 2 4 6 6 ถุง 7 ถุงเหมือนกัน ถุงหนึ่งก็ประมาณ 1 ลิตรเนี่ยเนาะ เนี่ย อันนี้ดีเนาะ เอาองุ่น เอาสีดำมา มันสีมันสวยเนี่ย ผสมกันใช่ไหม ถ้าไม่ใส่สีดำน้ำมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย นี่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันไม่สวย ยายคิดว่ายายทำอีกรอบนึงก็พอละ ปกติยายไปแลกน้ำแอปเปิล โอ้ เอามาทีเป็น 10 ลังเนาะ น้ำแอปเปิลนี่ ลังละ 6 ขวด แต่ปีนี้ไม่แลก ก็เลยต้องทำน้ำองุ่นไว้ มีขวดเนาะ อันนี้ขวดของน้ำแอปเปิล ไปเพื่อนๆ ยายยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรเลย พรุ่งนี้ก็จะไปธุระออกไปข้างนอกอีก ไปจ่ายค่าทำไอ้นั่น ค่าตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินจ่ายแล้วแหละ แต่ว่าไปจ่าย เขาทำวีซ่าให้เนาะ ไปเพื่อนๆ แค่นี้แหละ คิดถึง คิดถึง เสียดาย เสียดายกากมันยายไปเทใส่กระป๋องนะ เพราะว่ามันเต็มเนาะ พอไปดูในกระป๋อง โหย น้ำมันไหลลงไปข้างล่างเยอะเลยเนาะ อันนี้ยายก็เลยทิ้งไว้อย่างนี้ให้มันไหลลงไปในหม้อ เดี๋ยวค่อยมาเอาไว้ดื่มเนาะ ไป บ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายต๊ะด้วยนะคะ บ๊ายบาย